สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องมาที่ลานถ้ำปู่นาคครับมื้อนี้ปู่นาคเพิ่นทำพิธี ครับ ขอโชคขอลาภคือเก่าล่ะครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าปู่นาคเพิ่น สิได้ตัวใดครับมื้อนี้ครับเพิ่นกำลังทำพิธีครับ ทำพิธีขอจากเงินห้างครับมื้อนี้ครับเพิ่นใส่เงินห้างเป็นสื่อครับที่จะนำโชคนำลาภครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเด้อครับเด้อว่าปู่นาคเพิ่นสิได้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ
เกวกังวจาราธนังโลมินะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอูอุมะอูนะอุอะอุอะมะอานะอาอานะอะมะอะอุมะนะอานะอุนะนะอุนะอานะมะ นะโมพุทธายะกาโลโหติสัมภโวจมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะเอหิอาโปอินทานะมะอะอุนะมะปะทะจะภากะสะโสสานินะมะมะนะนะอะนะนะอุนะนะอาโปจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้า ตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้เด็กจะมาด้วยเถิดสาธุ เอหิปัทวีพมะมะอะอุนะมะพะทนะพะกะสะจะสะสุนิอะมะนะนะมะมะอะอะมะมะอุมะมะปัทวีจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้เด็กจะมาได้เถิดสาธุเอหิเตโชนารายอาอุนะมะพะทะนะมะกะสะจะพะอานิโสสะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอะพระเตโชจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จะมาได้เถิดสาธุเอหิวายโยอิสลาอุนะมะอะพะนะมะพะสะจะพะกานิอะสะโสอุนะนะอุอุมะมะโอวาอุ พระวายโยจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จะมาเถิดสาธุเอหิยะอากาสาจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จะมาเถิดสาธุเอหิวิญญาณจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้าตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จะมาเถิดสาธุเอหิจักรวาลจะเทวาจงให้มาช่วยข้าพเจ้า ตถาคมุทกปจธรรมธาตุสิ่งใดๆขอให้ได้จงนะโมพุทธายะกาโลโหติสมุจงมาบังเกิดเป็นนะโมพุทธายะนะมะพะทะสหัสสีสมัยนามะพะทะจีเกรุนิอาโปปริวีเตโชนิพนังพันธปะกังนาสังสีโมสังโมนาสีสีโมนาสังโมสังสีนาอิโสอิสังอิมังอิกโลนะมะพะทะนะนะพะทะมานะพัฒนะ เอาสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมภาวินัยแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยคุณพ่อพระพุทธสัตว์คุณพ่อพระมิตรเจ้าคุณพ่อลินการปาตินแดงแขนสันยาวคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเจ้าแม่เจ้าหานางธรณีอีสูนคุณนาบสิบมกสันฟ้าสิมาสดินนอกฟ้าจ่าตุ่มคุณพ่อคู่คูสันโทโกนาคามโนกัสโปโคตโมอริยมตโยคุณพ่อเทโวชูวาสีอ่านคุณธรรมิกลาเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อโพค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อทั้งคำคุณพ่อคำพ้อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออารวุฒาจารย์ทุกหาโลหาบงคุณจงเสด็จลงมาเด้อทึ่งทึ่งในแก้วหัวอินเท้าจตุโรกบาลสีพลสีนรอดพลสีนารายพลสีตามืดพลสีตาโมพลสีตาไฟพลสีเทวพระเจ้าโกโกทรงไข่ดีทรงธรรมจำศีลอยู่ทั่วนครนครบูชาเด้อตลอดถึง อาจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นแผ่นดินนี้ขอเชิญมาช่วยเหลือในพิธีศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้านี้ตลอดถึงคุณปูคุณยาคุณตาคุณยายปูเพิ่มยาเพิ่มปูดำปูขาวปูเง่าปูสันปูสังกสายาสังกสีเด้อมื่อนี้ลูกเต้าได้มาแต่งขันขอย่อขันขอเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆอันประกอบไปด้วยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยของงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเลขล่างสองตัวสองตัวล่างเด้อพอเด้อไม่เด้องวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผู้หมุนอยู่มังกอกผู้บอกก็จะแม่นกระดาษ เอ ซี และก็เงินห้างของข้าพุทธเจ้าตลอดถึงผู้อายตนะให้มาซอยลูกซอยหลานให้บังเกิดในจักสุทวารมโนทวารกายของข้าพเจ้าในการระบาดนี้เลยเถิดสาธุ อัคคโปทโยเอกาจัตตาริสังแห่งวรรณะทั้งหลาย จตุติงสามิกาเป็นต้นมีวิเป็นสุขมาข้าพเจ้าจะพิจารณาโรตโนกายธรรมในที่กำบังไว้ เมื่อเจ้าสัวคุณบานจะเปิดพระธรรมพระกลากขอคงจชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอพระธรรมภาคระกขอคงจชหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขล่างสองตัว เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัว ขอให้บังเกิดในจักษุทวารมโนทวารกายทวารและเงินห่างกระดาษ เอ สี่ ของข้าพเจ้าในการระบาดนี้เถิดสาธุ นะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุอุกาสะอาราธนังกโรมินะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุโอกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอาราธนังกโรมินะมหังอาหังอูเอโอสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูอูเอโอสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะอาราธนังมินะมหังอาหังอูเอโอสาธุสาธุโอกาสะ นะมหังอาหังอูเอสาธุ
นะโมตัสสะ
อุกาสวันทามิพันเตเจติยังสาพังสาภัทธาธาเนสุปฏิทิตัง ธาริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักรังสัทธากายสาวจสามนาสาเจวันทาเมเตสัทธาคเตชยาเนอาธาเนธาเนขมเนจาปิยังวันทามิสัพพทาอุกาสวันทาพันเตสาพังอปรัตงกทเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมานามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมาตาปิตาคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดาครูอุปัชฌายะอาจารยคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์สาธุ เอาเขาว่าเบิ่งได้เด้อสุผู้สุคน เลขที่ผู้ได้เด้อประกาศไปพุทธช่องคือ แปดสองห้า
แปดสองห้าครับท่านผู้ชมครับ
เอาเอามาเบิ่งเอาเด้อเนี่ยหามซี่เด้อ หามซี่ให้เอาทายเบิ่งซื้อมันเห็นชัดที่ดอกงวดนี่เด้อ
แปดสองห้าครับ
เอาว่าให้ซี่เด้อเอาโอ้ตะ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 
เอาโอ้เลขชัดชัด
ครับแปดสองห้าครับแปดสองห้าครับท่านผู้ชมครับ
ตะตะ
หาเด้อ แปดสองห้าเนาะครับผม
แปดสองห้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องแคปไว้เขียนไว้ครับแปดสองห้าชัดเจนครับ
โค้งมันขาดไปเนี่ย ฟันสวยๆก็ได้หรอกู
แปดสองห้าครับอุปกรณ์ที่ใส่คือมีเงินห้างแล้วก็เงินเหรียญเก่าครับ
ออกมางามดีเด้เพราะว่า
ห้ามีเลขหนึ่งอยู่ตรงท้ายนะครับเด้อ
เลขสองหานี่ขึ้นตั้งแต่ที่แรกเลย
เป็น
อืม
เลข
ห้อย
แปดสอง
สองหานี่
ขีดขีดคือ
ห้า
สวดไปปุ๊บปุ๊บมาตั้งถึงห้าสิบห้องเนาะ
เลขหนึ่งนี่แหละครับ
ขึ้นว่าว่าว่าขึ้นมาเลย พอว่ามาแล้วปุ๊บแต่ว่าตาผู้นี่คือเห็นขึ้นมาสิบางครั้งคืองวดเจ็ดมันไงบ่เขามาหลายตัวบ่แต่กี่เขียนใสๆเขาจะเขียนใสๆก็เลยว่าเขียนได้กันที่จริงแล้วเขียนห้าเจ็ดก่อนเขียนหาเจ็ดแล้วบังเอิญว่าเจ็ดเขือมาซ่อนอะไรมันซ่อนหลายโพดว่ากันน่ะก็เลยต้องได้เขียนเลขเจ็ดเดี๋ยวนึงแล้วเป็นห้าเจ็ดเจ็ดน่ะแต่ว่างวดนี้สองห้าขึ้นครั้งแรกเลยห้าสิบห้องปุ๊บขึ้นสองหาเวิบเลยขึ้นสองห้าเสร็จมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเลขแปดนี่มาตามห้องประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบห้องที่ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆพ่อกับเบิ้งเยอะว่าพยายามเคลียร์หนีไปทางอื่นเด้ถ้าผู้ใดสังเกตบางปูปู่จะพยายามเคลียร์หนีว่ามันจะใช่ไหมเขาก็กลับมาให้เขา
ครับ
กลับมาก็เลยเขียนเลขแปดใส่ให้เอาคุยน้องก็ไปพิจารณาเอาเด้อแปดสองห้าเด้อ
แปดสอง
เห็นกันเบิด
ครับแปด
ห้าครับ
สุขุทุกคนแล้ว
สองห้านะครับเด้อ
มากะจัดไปบ่มากะพาน
ครับครับ
นะพี่น้องป้องไปไม่อยู่สำนันเด้อเอาแจ้งแล้วชัดแจ้งแล้วเพราะว่าเลขปู่นาคมีอยู่แค่นั้น
ครับชัดเจนเนาะครับ ครับ
เออเลขปู่นาคมีอยู่สำนัน ปู่นาคบอกไปแล้วว่าแปดสองล่างปู่นาคมากเนาะ
ครับผม
ครับ
หกแปดเก้ามันบนแต่บังเอิญว่าเมื่อนี้สวนแล้วมันได้สามตัวคือ
ครับ
แปดสองห้ากับพี่น้องไปพิจารณาเอา
ครับผม
จับกลุ่มให้มันได้
ครับ
อ่าถ้าผู้ใดจับได้เลขผู้นาคผู้หลายตัวนี่เนี่ยเอาไปซ้ำนี่เนี่ย
<laughs> ครับ
อ่ามีแปดสองใช่ไหม
ครับ
ถ้าคุณจะเอามาอีกคุณก็แค่ห้าสอง แปดเก้า
ครับ
แปดเก้าแปดสองห้าสองสองห้านี่ไม่อยู่ซ้ำนี่
ครับ โอ้
ครับ
สาธุพอดีพอดีครับฝน
ครับชัดเจนฝนกระทบพอดีบาดนี้ปู่
ฝนมาพอดีนะครับน้ำมนต์มาพอดีครับเพิ่นคุยน้ำมนต์มา
มาพอดีเนาะ
ครับผม
พอดีครับอ่าสาธุครับขอ
เออ พอดีแล้ว
สาธุ
ให้สมหวัง
เอา
สาธุ
นะครับเด
ขอบคุณขอบคุณพี่น้
เอา
้อ
องมาป่ายเปิดเลยเด้อช่องแอดมินทุกๆช่องเด้อ
ครับ ขอบคุณครับปู่ขอบคุณคร
เอาอยู่ดีมีแห้งเอาให้แห้งรวัยรวยยกช่องกันเด้อพี่น้องั
บ คร บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้า
สาธุเด้อพี่น้องเด้อครับนั่นแหละครับ
ครับ สาธุสาธุให้ร่ำร่ำรวยๆแห้งๆครับ
ปวดขานั่งทับขาเจ้าของหลาย
ครับ
คงจะชัดเจนนะครับ
ปวดขานั่งทับขา
ถ้าชอบก็หยิบ
แปดสองห้ากับแปดสองครับ
เจ้าของหลายอันนี้ช่องอะไรครับ
ลอตเตอรี่ครับ
อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย นี่ไงช่องใหม่นะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมกับตัวเลขของปู่นาคก็ปล่อยมาแล้วครับ คือสามโต แปดสองห้าครับแปดสองห้าครับชัดเจนเนาะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็เขียนไว้นะครับได้เขียนไว้แคปไว้แล้วก็ มักชอบก็จังนำไปลงทุนครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับตั้งช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ